กราบสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตามใจต่อจะพามาเปิดกล่องพัสดุอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็น พระรุ่นอะไรของหลวงพ่ออะไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะ มาแบบทีๆหน่อยนะ จากที่หายหน้าหายตาไปนานนะ โอเค กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้อันนี้น่าจะใหญ่ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ย1บล็อก2บล็อก3บล็อก4กูสั่งอะไรมาเยอะแยะวะนี่ <laughs> เอา มาเปิดกันเลย โอ้โห แล้ว เป็นการห่อที่ ครั้งแรกนะครับที่เคยเห็นอ๋อสามเหรียญ สามเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับปัดโท ปัดโท ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองนะ หลวงพ่อทองทั้ง3เหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเหรียญแรกกันนะอันนี้จะเป็นของปี63นะ ออกวัด แจ้งนอกนะครับ เหรียญ นะครับรุ่นเจริญพรบนนะครับ เสาห้าพารวยนะครับรุ่นนี้ อันนี้ไม่ได้ออกวัดบ้านไร่นะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บนะ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการที่275นะครับ ด้านบนขององค์ก็จะเขียนว่าเจริญพรนะครับ ต่อโค้ดเขียนว่าทองนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ นี้แล้วก็ตรงจีวรนะครับก็จะมีการต่อโค้ดไว้นะครับว่าเดี๋ยวดูสิ วทอะไรนี่ ไม่ค่อยชัดวทกเหรอ อันนี้ เป็นวน นะ ด้านหลัง พิมพ์คำว่าเมตตามหานิยมนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ2563นครราชสีมานะครับ ด้านหลังก็จะไม่ได้มีต่อโค้ดพิเศษอะไรนะ ตัวเหรียญมีความเงานะครับเงากระจกเลยแหละ โอเคสำหรับเหรียญแรกนะครับเจริญพร มาอีกเหรียญหนึ่ง ปึ๊บ อันนี้จะเป็น เหรียญ สร้างบารมี69 เอ้ย94นะ หลวงพ่อทองสุทธศรี เป็นเหรียญแจกนะครับ พิมพ์พิเศษไว้นะครับ มีต่อโค้ด number ที่ 1481 นะครับ ก็จะ ค่อยได้พาชมเนื้อละเอียดกันเท่าไหร่ แล้วก็จะมีต่อโค้ดตรง ด้านบนนะ ตัวยัน เหรียญค่อนข้างที่จะมีความนูนออกมานะ ตัวหลวงพ่อค่อนข้างที่จะพุ่งออกมาเลย รุ่นสร้างบารมี69นะครับวัด แจ้งนอกนะครับอำเภอเมืองนะ นี่น่าจะ ออกวัดนอกกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ ทั้ง3รายการนี้นะ ปึ๊บ อันนี้ โอ้ รุ่นประวัติศาสตร์ไตรภาคี นะ เดี๋ยวนะอันนี้ถือว่าสวยเป็นห่วงเชื่อมนะ ห่วงเชื่อม นี้จะเป็นเนื้อ บาทนะครับ มีต่อโค้ด วัดหรือเปล่า นัมเบอร์ที่ 1053 นะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าเนื่องในวโรกาส สร้าง ศาลาหลักเมืองนะ และ หอ ชัยภูมินะครับ ออกจังหวัดชัยภูมินะตัวนี้ โอเคนะ ถือว่านอก จะนอกกระแสนะครับในตอนนี้นะ โอ เคนะครับสำหรับทั้ง3เหรียญ3รุ่นนะครับ มา อันนี้ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญของหลวงพ่อทองนะครับ นะ แห่งวัดบ้านไร่นะครับ ใครสนใจสามารถทักได้นะครับราคาเบามากนะ อันนี้ถือว่าราคาเบามากนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ